ทุกวันนี้นะครับเกษตรกรของเรานะครับจะมีความรู้ความเข้าใจอยู่แล้วว่าเราจำเป็นต้องให้ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมให้กับพืชธาตุหลักก็จะมี NPK นะครับธาตุรองก็จะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับส่วนธาตุเสริมก็จะเป็นธาตุเหล็กทองแดงสังกะสีแมงกานีสโมลิบดีนัมนะครับโบรอนคลอรีนนะครับนี่ก็เป็นกลุ่มธาตุจำเป็นที่พืชจำเป็นต้องมีต้องใช้นะครับใช้ไม่เยอะแต่ขาดไม่ได้ ถ้าพืชขาดธาตุรองธาตุเสริมนะครับจะทำให้เกรดของพืชนะครับลดลงนะครับทำให้ผลผลิตลดลงทำให้ได้ผลผลิตที่ไม่สวยนะครับแล้วทุกวันนี้นะครับเกษตรกรของเรานะครับเวลาเห็นว่าพืชผลทางการเกษตรมันให้ผลไม่ค่อยดีต้นไม่ค่อยสวยใบไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เกษตรกรคิดถึงเป็นอันดับแรกก็คือไปหาธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมมาใส่ให้กับพืชนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งและก็เรียกว่าโดยส่วนมากแล้วนะครับเป็นการให้ยาไม่ตรงกับอาการป่วยนะครับบางที พืชขาดธาตุรองธาตุเสริมแต่ว่า เกษตรกรไปให้ธาตุหลัก NPK นะครับให้ไปก็กลายเป็นว่าต้นทุนเพิ่มขึ้นโดยที่พืชไม่ได้อะไรเพิ่มขึ้นเลยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้รู้จัก Transform Plus ของเรามากขึ้นนะครับ Transform Plus สูตร1นะครับจะเป็นธาตุรองและธาตุเสริมนะครับซึ่งหลักๆนะครับก็จะมีแมกนีเซียมนะครับซึ่งแมกนีเซียมนะครับจะเป็นส่วนประกอบของสีเขียวนะครับการมีสีเขียวนะครับหรือคลอโรฟิลล์นะครับจะทำให้พืชนะครับสังเคราะห์แสงได้แล้วก็จะได้กรดอะมิโนโปรตีนนะครับได้ไขมันได้น้ำตาลนะครับเพื่อจะเอาไปหล่อเลี้ยงเอาไปใช้ลำเลียงไปใช้ในทุกๆส่วนของต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นใบเป็นกิ่งก้านรากดอกนะครับหรือปลายยอดนะครับนอกจากนั้นนะครับแมกนีเซียมเนี่ยยังคงช่วยในเรื่องของรักษาระดับความเป็นกรดเป็นด่างในพืชได้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยให้พืชของเรานะครับมีการทนต่อสภาพดินสภาพน้ำสภาพอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนอากาศหนาวนะครับแห้งแล้งน้ำท่วมนะครับตรงนี้จะช่วยให้พืชเนี่ย มีความต้านทานได้สูงขึ้นสารประกอบอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือสังกะสีนะครับสังกะสีนะครับจะเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นให้เกิดฮอร์โมนออกซินให้กับพืชนะครับแล้วฮอร์โมนออกซินของพืชนะครับมันจะอยู่ตรงส่วนปลายเรียกว่ายอดอ่อนในการเจริญเติบโตของพืชนะครับอยู่ตรงไหนบ้างครับเช่นอยู่ที่ปลายรากนะครับอยู่ที่ปลายยอดนะครับหรือว่าการแตกตานะครับซึ่ง ฮอร์โมนออกซินตัวนี้ครับจะกระตุ้นให้เกิดการออกรากเยอะๆเมื่อรากเยอะแสดงว่ามีปากเยอะถ้าปากเยอะแสดงว่าพืชของท่านสามารถจะดูดเอาสารอาหารไปกินได้เยอะขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับออกซินตัวนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของปลายยอดด้วยนะครับปลายยอดก็คือเร่งให้ พืชของท่านเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็อยู่ที่การแตกตาดอกอีกด้วยนะครับและพี่น้องเกษตรกรครับอีกหนึ่งส่วนประกอบนะครับนั่นก็คือ Atonik นะครับซึ่ง Atonik นี่ถือว่าเป็นฮอร์โมนพืชนะครับสรรพคุณก็คือช่วยในเรื่องการแตกรากมากขึ้นนะครับสร้างพลังงานและเอาพลังงานไปใช้ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยกระบวนการเร่งการแตกหน่อการเกิดใหม่ของเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับตัว Atonik นั้นนะครับ ยังช่วยให้พืชของพี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยนะครับมีความทนทานต่อสภาวะอากาศที่เปลี่ยนไปนะครับนี่คือเป็นส่วนสำคัญที่พืชอยากจะมีอยากจะได้นะนอกจากนั้นนะครับ Atonik เนี่ยยังเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดฮอร์โมนของพืชนะครับซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะครับจะมีการนำพาเอาสารอาหารที่ผลิตได้แล้วจากใบนะครับส่งไปเลี้ยงส่งไปเพิ่มเป็นพลังงานในส่วนต่างๆของเซลล์พืชนะครับเรียกว่าเป็นตัวกระตุ้นให้พืชนะครับได้กินอาหารได้มากขึ้นเมื่อได้รับ Atonik ร่วมด้วยนะครับพืชจะเกิดอาการอยากกินกระตุ้นการกินมากขึ้นผลก็คือ พืชของพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับจะเติบโตสวยงามนะครับและอีกหนึ่งองค์ประกอบที่อยู่ใน Transform Plus ของเรานะครับนั่นก็คือวิตามิน B1 นะครับวิตามิน B1 นี้นะครับถือว่าเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการแตกรากนะครับแล้วก็ช่วยกระตุ้นการเติบโตนะครับแล้วก็ช่วยให้พืชของพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับทนทานต่อสภาวะแวดล้อมได้ดีเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับนี่คือมีหลายๆ สารประกอบที่อยู่ใน Transform Plus สูตร1นะครับเมื่อใช้แล้วเนี่ยเรียกว่าจะส่งเสริมการทำงานนะครับคือมันไม่ได้แค่เด้งเดียวนะครับได้2เด้งได้3เด้งเพื่อจะให้เกษตรกรของเรานะครับได้มีผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับเราก็เลยใส่สารอาหารที่ทำหน้าที่เดียวกันเนี่ยหลายๆตัวซ้อนกันนั่นก็คือผลลัพธ์จากการใช้ Transform ของเราเนี่ยจะยิ่งชัดเรียกว่าได้หลายเด้งจนเห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับพืชนะครับจะกินอาหารก็คือทางรากทางดินนะครับกับทางใบนะครับ Transform Plus สูตรหนึ่งของเราเนี่ยเป็นธาตุอาหารที่เอาไปฉีดพ่นทางใบทำให้พืชนะครับสามารถจะกินได้เร็วนะครับฉีดวันนี้กินวันนี้เรียกว่ากินภายใน 24 ชั่วโมงซึ่งจะแตกต่างจากการให้ทางรากหรือทางดินนะครับการให้ทางรากหรือทางดินนะครับต้องใช้เวลาหลายวันนะครับ Transform Plus สูตรหนึ่งเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการกระตุ้นให้พืชเนี่ยครับสามารถกินอาหารได้ 24 ชั่วโมงอีกด้วยนะครับและสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะได้จาก Transform Plus ของเรานะครับนั่นก็คือมีการสร้างเอนไซม์นะครับซึ่งเอนไซม์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับจะไปป้องกันไม่ให้การเกิดเชื้อรานะมีการสร้างสารที่ชื่อว่าลิกนินนะครับซึ่งลิกนินตัวนี้เป็นกลิ่นที่แมลงไม่ชอบนะครับเมื่อแมลงไม่ชอบเนี่ยพืชของท่านก็จะไม่ถูกรบกวนจากแมลงแล้วโดยภาพรวมของ Transform นะครับก็มีสารประกอบที่กระตุ้นการสร้างสีเขียวหรือคลอโรฟิลให้กับพืชนะครับก็เลยทำให้เกิดการสังเคราะห์แสงที่ดีนะครับแล้วยังมีการกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อนะครับซึ่งเนื้อเยื่อตัวนี้นะครับทำให้ได้ผลผลิตที่ดีอย่างเช่นนะครับลำไยหรือว่าส้มนะครับที่มันมีการเติบโตพอใกล้จะได้เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยส้มที่กำลังจะได้เกรดดีจะขึ้นห้างกลายเป็นว่าส้มเปลือกแตกลำไยเปลือกแตกเพราะว่าขาดสารอาหารนะครับแต่ของเรานะครับ Transform เนี่ยมีการสร้างเนื้อเยื่อทำให้ พืชหรือว่าผลของผลไม้ต่างๆที่เกิดขึ้นที่ท่านได้มานะครับยังคงมีความยืดหยุ่นที่ดีมีเปลือกที่สวยและ Transform นะครับ เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับจะไม่มีสารพิษตกค้างในพืชผักผลไม้ของพี่น้องเกษตรกรของเราอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับพี่น้องเกษตรกรครับเรามีการใส่สารจับใบไปให้ท่านเรียบร้อยแล้วท่านไม่ต้องไปเปลืองเงินไปหาซื้ออะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับ Transform Plus สูตรหนึ่งของเรานะครับตอบโจทย์คนเมืองนะครับสำหรับคนที่ปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับต้นไม้ฟอกอากาศหรือว่าบอนไซนะครับอยู่ในพื้นที่เล็กๆเราก็มีสูตรเรียกว่าไซส์เล็กๆขนาด100 ซีซีเพื่อตอบโจทย์กับพี่น้องคนเมืองทุกๆคนที่รักต้นไม้รักพืชครับ